อ่ะพี่ว่าของหนูพอได้ไหมคะแบบนี้
ยังได้อีกเยอะนะคะ มีอะไรรวมได้หมด เอาตักให้คุณครูหนึ่งนี้เลยค่ะ จัดให้หนักจัดให้เต็มไปเลยสามสิบบาทกินได้ทั้งปีก็ได้นะคะ
ที่สุดของคำว่าบุฟเฟ่รอบนี้ก็คือเป็นบุฟเฟ่ผลไม้ดีชาวขอนแก่นชอบทานบุฟเฟ่กันมาก
ไอ
วันนี้เลยบุกมาถึงที่ร้านเลยนะคะ เห็นเขาบอกว่าเราสามารถตักผลไม้ทุกอย่างในร้านได้เลย
มีอะไรรวมได้หมด เอาตักให้คุณครูหนึ่งนี้เลยค่ะ
สรุปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกขนาดตามราคาได้เลย ที่ร้านเขาก็จะมีตั้งแต่ สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท เมื่อเลือกขนาดของแก้วได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถหยิบผลไม้ทุกอย่างในร้านได้เลย ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีผลไม้หลากหลายชนิดให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ดองหรือว่าผลไม้สดก็คือละลานตามากๆเผลอแป๊บเดียวทางนี้ก็คือหยิบเต็มแก้วแล้วว่าทุกคน เราสามารถตักได้แบบไม่อั้นเลยนะคะ ชอบทานแบบไหนเนี่ยก็หยิบเลือกได้เลย
ทางเรา
ก็คือตักแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ และแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดจากผลไม้ไม่ได้ราวกับเป็นคู่ชีวิตนะคะ ก็คือพริกเกลือน้ำปลาหวานหลากหลายรสชาติเลยนะคะ
มีให้เลือกหลาก
ที่สำคัญได้ยินมาว่าที่ร้านเนี่ยเขาทำเองด้วย คือถ้าเราตักผลไม้เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถมาตักพริกเกลือได้เลยทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวจะมาโชว์ผลงานว่าฝีมือเราเป็นยังไงบ้าง
เมื่อตัก
หนูพอได้ไหมคะแบบนี้
ยังได้อีกเยอะนะคะ เอาแบบเลิศเลิศเลิศไปเลย
โอ้ย เอ้ย
ปิดจบมือนี้ก็คือได้วิตามินเติมร่างกายหลากหลายชนิดแน่นอนใครที่อยากตามมาชิมนะคะ
สำหรับ
ก็มาได้เลยกับร้านกังสดาลผลไม้เดลิเวอรี่ ร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งพิกัดร้านจะอยู่ฝั่งกังสดาลนะคะ ติดกับถนนกัลปพฤกษ์เลย
ลง TikTok อย่างนี้พี่จะรับมือกับลูกค้าไหวเหรอ